ครูบาศรีวิชัย มอบสุดยอดพระคาถาบารมีเก้าชั้น ดีทุกทาง เมตตาแคล้วคลาด ถูกปองร้ายไม่มีภัย แต่ต้องทำตามที่บอก ตำนานคาถาของครูบาศรีวิชัย เจ้าต้นบุญแห่งล้านนา เพื่อให้ท่านได้ทราบถึงที่มาของคาถาบทนี้ ครั้งหนึ่งนานมา ครูบาศรีวิชัยเจ้า ออกเดินทางธุดงค์ในแถบภาคเหนือ ในระหว่างทางเดินผ่านทุ่งนาแห่งหนึ่งก็ได้ไปพบเถียงนาหลังหนึ่งที่ถูกไฟไหม้ แต่ไฟไหม้ไม่หมด เหลือส่วนหนึ่งตรงชายคา ด้วยเหตุที่ไฟไหม้ไม่หมด จึงทำให้ครูบาศรีวิชัยเจ้าเดินเข้าไปดู ท่านก็ได้พบกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งเขียนเป็นภาษาล้านนา เขียนว่า คาถาบารมีเก้าจั้น ซึ่งท่านเกิดอัศจรรย์ใจ ท่านจึงนำมาใช้กับตัวท่านตลอดมา คาถาบารมีเก้าชั้น หรือคาถาเรียกบารมีสามสิบทัศปกปักรักษา เวลากลางค่ำกลางคืน รวมถึงเรียกคุณพระแม่ธรณี และคุณทั้งปวงมาปกปักรักษา ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็เป็นคาถาอีกบทหนึ่ง ที่นิยมใช้กันทางภาคเหนือ ปัจจุบันค่อยเลือนหายไป น้อยคนนักที่จะรู้จัก ส่วนมากจะพากันไปสวดไปท่อง คาถาบารมีสามสิบทัศซึ่งก็เป็นคาถาประจำตัวท่าน ครูบาศรีวิชัยเจ้าอีกบทหนึ่งเช่นกัน พระคาถาบารมีเก้าชั้น หรือพระคาถาบารมีสิบทัศนี้ เป็นคาถาที่พระครูบาศิลธรรม หรือครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย แห่งวัดบ้านปาง อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนับถือมาก องค์ท่านเองจะสวดเป็นประจำทุกวันไม่ขาด และอบรมศิษยานุศิษย์ให้ท่องจำและสวดทุกๆวันเช่นกันพระคาถานี้มีอานุภาพมหาศาล ส่งผลแคล้วคลาดกันภัยอย่างยิ่ง แม้ผู้ใดคิดร้ายแก่เราผู้เจริญภาวนาพระคาถานี้อยู่เป็นนิจ ทั้งยังดำรงตนอยู่ในศีลและธรรมอันดีงามแล้วไซร้ คนที่คิดร้ายเหล่านั้นย่อมแพ้ภัยตัวเองหมดสิ้น เสมือนดังครูบาศรีวิชัยเอง ที่มีผู้ปองร้ายท่านมาโดยตลอด แต่ท่านก็รอดพ้นแคล้วคลาดมาเสมอเช่นกันและที่สุดคนใจร้ายทั้งปวงก็ต้องถึงแก่ความวิบัติ จนที่สุดแม้ชีวิตก็ไม่เหลือไปตามกัน และพระคาถานี้ยังทรงคุณทางเมตตามหานิยมเป็นเยี่ยม ผู้สวดสม่ำเสมอจักเป็นผู้ที่ไม่อดอยากยากจน ขัดสนใดๆ ทั้งยังหนุนดวงชะตาราศีให้เจริญรุ่งเรืองงอกงาม ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระคาถานี้ได้คัดลอกมาจากผ้ายันที่ครูบาเจ้าให้ศิษย์ของท่านเขียนขึ้นเพื่อแจกศรัทธาประชาชนที่มาทำบุญและช่วยเหลือในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระธาตุศพฝาง อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นับเวลาถึงบัดนี้ก็ได้ แปดสิบ ปีแล้ว ซึ่งถือว่าผ้ายันนี้เป็นต้นแบบที่ถูกต้องแท้จริง สมควรที่ชาวพุทธผู้ให้ความเคารพเลื่อมใส ในคุณธรรมอันเลิศของครูบาศรีวิชัยสิริวิชโย ยอดนักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งปรารถนาพุทธภูมิ จุติลงมาสร้างบารมีโปรดเวไนยสัตว์ จักได้สวดภาวนาพระคาถาวิเศษนี้ เพื่อความเจริญก้าวหน้า และแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆแล บทสวดพระคาถาซึ่งแปลเป็นภาษาไทยกลาง สำหรับผู้สนใจสวดพระคาถาบทนี้ สามารถดูได้ใต้คลิปนี้ครับ สาธุสาธุ พระปัญญาบารมีสามสิบทัศ สาธุพระปัญญาบารมีวังแวดล้อม วิริยะบารมีแวดล้อมระวังดี ศีลบารมีบังหอกดาบ เมตตาบารมีปราบแพ้ทั้งปืน ทานะบารมีให้เป็นผืนทั้งต่อ อุเบกขาบารมีให้ก่อเป็นเวียงสี สัจจะบารมีแวดระวังดีเป็นไม้ใต้ ขันติบารมีกลายเกิดเป็นหอกดาบ บังหน้าไม้และปืนไฟ อธิฐานะบารมีผันปราบไปทุกแห่ง แข็งแข็งแรงแรง ปราบฝูงหมู่มาร ผีสาง พลายเปรตทุกทวีป พบถี่พังพ่ายหนี นางธรณีอัศจรรย์ รูดมวยผมผันอยู่คว้างคว้าง น้ำนาทีนองกว้าง ต่อกว้างแตกตีฟอง ณนองณนอกเป็นข้าวตอกดอกไม้ มาถวายบูชาพระแก่นไม้ทรงธรรม พระพุทธังจุ่งมาผาย โปรดจุ่งอนุญาตโทษ โปรดข้าผู้แท้ดีหลี นางธรณีออกมารีดผมอยู่ท่าช้างร้าย ค่ายขจังงาสิบดิน พ้นน้ำนาทีลงพัดพ่ายคอ พลายหักทบเท้าพญามารอ้าวอ้าว ปูนกลัวกราบยกมือไหว้ทูลใส่หัวเกล้า ข้าผู้นี้ชื่อว่าศิษย์พระพุทธเจ้าตน มีบุญสมภารอันมาก พระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาบารมีไว้เก้าชั้น ตั้งไว้ข้างหลังได้เก้าชั้น ตั้งแต่หัวถึงตีนก็ได้เก้าชั้น ตั้งแต่ตีนถึงหัวก็ได้เก้าชั้นแสนวา ลูกปืนจักมาเสมอเหมือนฝน แสนหาก็บ่มีจักมาใกล้ได้ ข้าพเจ้าจึงไหว้ว่า พระพุทธคุณนาง พระธรรมคุณนาง พระสังฆคุณนาง พุทธอินทรา ธรรมอินทรา สังฆอินทรา อัสสะอับ แม่ธรณีอยู่เหนือน้ำ ผู้อยู่ค้ำแผ่นดิน ครั้นข้าพเจ้าได้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระบิดา คุณพระมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการคือ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแดดคุณฝน คุณน้ำคุณลม คุณกุศลาเจ้าก็ดี คุณภาวนาก็ดี คุณนางอุทราก็ดี คุณพระปัจเจกเจ้าก็ดี คุณแม่ธรณีก็ดี ขอจงมารักษาตนตัวแห่งข้า ในคือวันยามนี้เทิน พุทโธพุทธังรักษา ธัมโมธัมมังรักษา สังโฆสังฆังรักษา พุทโธพุทธังอรหัง ธัมโมธัมมังอรหัง สังโฆสังฆังอรหัง พุทโธพุทธังกันหะ ธัมโมธัมมังกันหะ สังโฆสังฆังกันหะ อายุวันโนสุขังพลัง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเองก็เคยพบและสนทนาธรรมกับพระครูบาศรีวิชัย หลังจากที่พระครูบาศรีวิชัยถูกอธิกรณ์แล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นเคยออกปากชวนพระครูบาศรีวิชัย ออกมาปฏิบัติกรรมฐานด้วยกัน หลวงปู่มั่นท่านกล่าวชวนครูบาศรีวิชัยว่า มาปฏิบัติกับผมไหม ครูบาศรีวิชัยตอบว่าผมไปไม่ได้ ผมได้รับพุทธธรรมนายแล้ว นั่นหมายความว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิ และความปรารถนานั้นจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เพราะได้รับการทำนายจากพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นท่านมีแต่จะต้องบำเพ็ญบารมีต่อไปจนเต็มภูมิ ซึ่งการบำเพ็ญของท่านก็มักจะมีภูมิลึกลับคอยช่วยเสมอๆ ต่อมาพระเดชพระคุณพระอุบาลี สนใจใคร่รู้ถึงภูมิธรรมและปฏิปทาตามวิถีทางที่พระครูบาศรีวิชัยดำเนินอยู่ จึงได้สอบถามหลวงปู่มั่น ซึ่งท่านได้กราบเรียนพระเดชพระคุณให้ทราบว่า พระศรีวิชัยองค์นี้เป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพระโพธิญาณ ขณะนี้กำลังบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีอยู่ ซึ่งต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกนาน จนกว่าการสั่งสมบารมีธรรมะจะบริบูรณ์ ท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของครูบาศรีวิชัย และพระคาถาบารมีเก้าชั้น ที่ได้นำมาเล่าสู่ท่านได้รับฟัง ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ